มาทำความรู้จักกับปรัชญาความพอดีของคนสวีเดนกันครับที่สะท้อนเข้าสู่แบรนด์ดังอย่างอีเกีย สวัสดีครับเพื่อนๆน่าจะรู้จักกับคำว่าความพอดีแล้วก็ทางสายกลางนะครับแต่ว่าในโลกของเราเนี่ยมีประเทศประเทศหนึ่งครับที่ใช้คำว่าความพอดีได้อย่างเข้มข้นแล้วก็จริงจังมากครับประเทศนั้นก็คือสวีเดนนั่นเองครับคือมันจะมีปรัชญาชีวิตครับที่ชื่อว่าลากอมเป็นปรัชญาชีวิตของคนสวีเดนซึ่งปรัชญาเนี่ยครับถ่ายทอดมาสู่แบรนด์ดังระดับโลกอย่างอีเกียครับคือทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเดินอีเกียเยอะมากเวลาผมไปเนี่ยผมก็มักจะเจอกับผู้คนมากมายเลยนะเพราะว่าในอีเกียมันเป็นเหมือนโลกอีกใบหนึ่งครับมันมีทั้งอาหารขนมกาแฟแล้วก็ไอศครีมคือคนบางคนอาจจะไม่ได้ไปซื้อของแต่ขอแค่ไปเดินเล่นในอีเกียก็มีความสุขแล้วผมก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมอีเกียเนี่ยมันถึงแตกต่างจากร้านเฟอร์นิเจอร์อื่นอย่างเห็นได้ชัดขนาดนี้ก็เพราะว่าอีเกียครับเป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ที่มาจากประเทศสวีเดนซึ่งประเทศสวีเดนนะครับเป็นประเทศที่มีเอกลักษณ์ในการใช้ชีวิตเนี่ยได้อย่างชัดเจนมากๆมันก็เลยส่งผลให้แบรนด์ที่เกิดขึ้นในประเทศเนี่ยมีเอกลักษณ์ไม่แพ้กับคนในประเทศนั่นเองครับ คือสวีเดนนะครับเป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่มสแกนดิเนเวียครับหรือยุโรปตอนเหนือนั่นเองคือยุโรปตอนเหนือครับมันเป็นเหมือนดินแดนในฝันของเหล่านักเดินทางครับเพราะว่ามันมีธรรมชาติที่สวยงามเนอะพวกแสงเหนือแสงออโรราอะไรประมาณนี้แล้วก็ยังมีสถาปัตยกรรมแบบนอร์ดิกอีกด้วยแต่นอกจากเรื่องของธรรมชาติและสถาปัตยกรรมแล้วอะเรื่องราวในประเทศของสวีเดนเนี่ยก็เข้มข้นและร้อนแรงมากครับเพราะสวีเดนเองเนี่ยเป็นประเทศที่ถูกยกย่องให้ประชากรเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีอันดับต้นๆของโลกเลยเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยดูแลทั้งเรื่องของสวัสดิการต่างๆเนอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่ารักษาพยาบาลการศึกษาพวกบำเหน็จบำนาญการดูแลธรรมชาติที่ส่งผลต่อชีวิตประจำวันอีกด้วยพวกทางเท้าทางสาธารณะแผนผังเมืองอะไรแบบอย่างนั้นเป็นต้นครับคือคนสวีเดนเนี่ยจะมีกิจกรรมหนึ่งครับที่เขาภูมิใจมากๆก็คือการใช้ชีวิตกลางแจ้งครับเขามักจะใช้เท้าเนี่ยเดินออกไปมากกว่าที่จะใช้รถครับก็คือเดินไปซื้อของเดินไปห้างเดินไปสวนสาธารณะมันก็เลยกลายมาเป็นคำว่าความพอดีระหว่างชีวิตที่อยู่ในเมืองแล้วก็ชีวิตที่อยู่ธรรมชาติครับและในประเทศสวีเดนเองเนี่ยครับก็มีปรัชญาเกี่ยวกับความพอดีชื่อว่าลากอมครับเป็นปรัชญาที่ดังมากๆเลยว่าด้วยเรื่องความพอดีนั่นเองครับไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปอย่างเรื่องที่1ครับความพอดีเกี่ยวกับการทำงานคนในประเทศสวีเดนเนี่ยมักจะมีมุมมองเรื่องการทำงานเป็นแบบนี้ครับคือเขามักจะมองว่าการทำงานนอกเวลาเนี่ยเป็นการทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพครับเพราะว่าพอเราทำงานนอกเวลาเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เรามีเวลาในการใช้ชีวิตส่วนอื่นได้น้อยลงครับ พอทำงานมากเกินเนี่ยเลิกช้ามันก็ทำให้เรากลับบ้านช้าไปเจอกับคนในครอบครัวช้าได้อยู่กับครอบครัวน้อยลงเพราะฉะนั้นครับการทำงานของคนในสวีเดนเนี่ยจะเต็มไปด้วยความเรียบง่ายแล้วก็ความพอดีครับนอกจากนั้นครับถ้าเกิดการทำงานมันเริ่มเครียดหรือว่ามันเริ่มเยอะเกินไปเขาก็จะมีวัฒนธรรมหนึ่งครับที่เรียกว่า fika ก็คือการที่ชวนเพื่อนร่วมงานเนี่ยออกไปนั่งกินกาแฟกันประมาณสัก15นาทีก็จะเป็นช่วงเวลา15นาทีที่ละลายพฤติกรรมแล้วก็ตัดเรื่องงานออกครับตรงนี้แหละครับมันคือความพอดีระหว่างการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตครับมันจะไม่เครียดเกินไปแล้วมันก็จะมีช่วงเวลาที่ relax อีกด้วยเรื่องที่2ครับก็คือเรื่องของการใช้เงินคนในประเทศสวีเดนอ่ะก็มักจะไม่ใช่คนที่ประหยัดจนเกินไปเขาจะใช้เงินอย่างคุ้มค่าครับคือพยายามคิดให้เยอะที่สุดว่าของที่ซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นจริงๆไหมมันจะไม่ใช่แบบว่าซื้อมั่วซั่วแล้วก็ซื้อตามใจซื้อตามอารมณ์ขนาดนั้นครับคือมันจะต้องหาความพอดีของแต่ละคนให้เจอครับซึ่งตรงนี้แต่ละคนมันไม่เท่ากันครับมันมีอีกเรื่องนึงครับที่เป็นเรื่องความพอดีได้อย่างลงตัวเลยก็คือเรื่องของงานอดิเรกบางทีเนี่ยเราทำงานอยู่ในตึกใช่ไหมมันก็มีความเครียดสะสมคนในประเทศสวีเดนครับก็เลยมักจะมีงานอดิเรกที่ทำให้ตัวเองผ่อนคลายได้อย่างดีเลยครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะซื้อของที่มันเป็นสิ่งที่เราชอบซื้อหนังสือซื้อของเล่นซื้อนู่นซื้อนี่ที่ทำให้หัวใจเราแบบว่ากระชุ่มกระชวยแต่ว่าไม่ได้เป็นการซื้อของที่มันเวอร์เกินไปตรงนี้แหละครับคือความพอดีนั่นเอง แล้วปรัชญาลากอมเนี่ยมันไปเกี่ยวกับแบรนด์อีเกียได้ยังไงมันก็เกี่ยวกันอย่างนี้ครับเพื่อนๆความพอดีที่ถูกออกแบบผ่านงานดีไซน์มาสู่งานเฟอร์นิเจอร์นั่นเองครับสินค้าของอีเกียเนี่ยก็จะเน้นไปที่คุณภาพมากกว่าปริมาณครับแล้วก็มีพื้นฐานสำคัญอยู่5อย่างที่มันค่อนข้างจะเกี่ยวโยงกับปรัชญาลากอมครับอย่างที่1ครับก็คือเรื่องของงานดีไซน์หรือรูปทรงครับคืองานออกแบบทุกชิ้นของอีเกียเนี่ยก็จะมีความเรียบง่ายออกแบบมาได้อย่างลงตัวสามารถเข้ากับพื้นที่ของชีวิตได้อย่างหลายรูปแบบครับอย่างที่2ก็คือเรื่องของฟังก์ชันครับหรือว่าประโยชน์ใช้สอยของมันเราอาจจะเห็นว่าอีเกียเนี่ยมันเป็นงานดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่จริงๆแล้วอ่ะความเรียบง่ายของมันมันก็แฝงไปด้วยฟังก์ชันต่างๆครับยกตัวอย่างอยู่ใกล้ตัวเลยเนี่ยมันก็จะเป็นที่ใส่ cotton bud แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็สามารถเอาไปใส่ดอกไม้ได้ใส่ของเล่นได้คือมันสามารถทำอะไรได้เยอะมากครับมันไม่ใช่งานออกแบบที่ชิ้นเดียวแล้วจบอ่ะมันเป็นฟังก์ชันที่สามารถเอาไปใช้ได้หลากหลายรูปแบบเรื่องที่3ครับเรื่องของคุณภาพหรือคุณภาพครับคือสินค้าทุกชิ้นของอีเกียเนี่ยมีคุณภาพครับมีความแข็งแรงการันตีมาได้เลยครับว่าของชิ้นนี้สามารถใช้กี่ปีแล้วก็ไม่พังครับเรื่องที่4ครับก็คือความยั่งยืนครับคืออีเกียเนี่ยพยายามที่จะใช้วัสดุที่ทำมาจากธรรมชาติซะส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นไม้ไม่ว่าจะเป็นพวกหมอนขนเป็ดหรืออะไรแบบอย่างนั้นเป็นต้นครับเพราะว่าสิ่งของที่ทำมาจากธรรมชาติเนี่ยมันแข็งแรงแล้วมันยั่งยืนครับอีกอย่างหนึ่งก็คืออีเกียเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องของการรีไซเคิลมากๆเพื่อแสดงถึงการรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็การรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมครับเรื่องที่5ครับราคาย่อมเยาคืออีเกียเนี่ยเป็นแบรนด์ที่สินค้าหลายชิ้นเนี่ยมีราคาถูกครับเพราะว่าเขาเชื่อว่าถ้าเกิดเราสามารถเข้าถึงสินค้าที่ราคาถูกได้เนี่ยมันทำให้เราเอาเงินที่เหลือไปพัฒนาตัวเองต่อในชีวิตได้อีก หลายด้านครับแล้วปรัชญาลากอมครับที่สะท้อนมาสู่แบรนด์เนี่ยก็เห็นได้ง่ายๆเลยครับเวลาที่เราไปเดินอีเกียครับเพื่อนๆน่าจะสังเกตนะว่าพนักงานเนี่ยมักจะไม่มาเซาซีเราเลยครับว่าพี่ๆซื้อของชิ้นนี้ดิพี่ๆซื้อนี้ดีกว่าไม่มีครับอีเกียจะไม่มีพนักงานมาเซาซีเราครับเพราะเขาเชื่อว่าการที่ปล่อยให้ลูกค้าเนี่ยได้เดินได้ดูได้ตัดสินใจซื้อของด้วยตัวเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีกว่าครับเพราะว่ามันทำให้พวกเขาเนี่ยได้ใช้เวลาไต่ตองในการเลือกซื้อสินค้าได้มากขึ้นซึ่งตรงนี้แหละครับก็คือหนึ่งในส่วนที่อยู่ในปรัชญาการใช้ชีวิตของลากอมในเรื่องของการใช้เงินนั่นเองครับและอย่างที่2ครับเวลาเราซื้อของอีเกียเนี่ยเราจะต้องมาประกอบเองทุกชิ้นเพราะว่าอีเกียเนี่ยอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยได้มีเวลาอยู่กับสิ่งของที่ตัวเองซื้อมาครับได้เห็นถึง texture ได้เห็นถึงน้ำหนักของมันเวลาประกอบมันขึ้นมาเองกับมือและที่สำคัญเวลาของสิ่งนั้นพังเนี่ยแล้วเราประกอบมันขึ้นมาเองอ่ะมันก็จะทำให้เราอ่ะสามารถซ่อมได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปจ้างคนอื่นมาเพราะเราเป็นคนประกอบเองขึ้นกับมือไงเรารู้ว่าน็อตตัวนี้มันอยู่ตรงไหนมันถอดออกมายังไงนี่ก็เป็นหนึ่งในปรัชญาลากอมนะครับที่พยายามที่จะทำให้คนเนี่ยใช้สิ่งของที่มีอยู่อย่างคุ้มค่ามากที่สุดมากกว่าที่จะไปซื้อใหม่นั่นเองครับสิ่งเหล่านี้ครับคือบริบทต่างๆเนอะที่ถ่ายทอดมาจากวิถีชีวิตของคนสวีเดนแล้วก็แปรเปลี่ยนมาสู่แบรนด์อีเกียที่ดังระดับโลกครับ จริงๆแล้วครับคนในประเทศสวีเดนเองเนี่ยก็มองลากอมเป็น2ทางเหมือนกันนะก็จะมีคนที่ยึดมั่นในวิถีชีวิตลากอมเลยอยู่บนพื้นฐานคำว่าความพอดีส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยก็มองว่าลากอมมันก็ไม่ได้ใช้ได้ดีขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วคำว่าความพอดีเนี่ยบางครั้งอ่ะมันก็ทำให้คนเราหมดความทะเยอทะยานในการเรียกร้องสิทธิต่างๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของตัวเองเพราะว่ามองว่ามันพอดีอยู่แล้วอ่ะมันเป็นกลางอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องทะเยอทะยานเรื่องอะไรเลยซึ่งกลุ่มเนี้ยก็อาจจะมองว่าลากอมมันก็ไม่ใช่ปรัชญาที่ดีเสมอไปแต่ก็นั่นแหละครับจริงๆแล้วมันก็มีปรัชญาอีกเยอะแยะมากมายบนโลกใบนี้ก็เชื่อว่าถ้าเกิดเราหาปรัชญาที่ชอบเจอเนี่ยแล้วมาลิงก์กับชีวิตของเราได้อย่างลงตัวเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีครับถ้าเกิดดูคลิปนี้เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ